หลายคนอาจไม่ทราบว่าในเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมามีโรคติดต่อแปดชนิดที่มีอัตราป่วยตายสูงอย่างน่าแปลกใจและสิ่งที่น่ากังวลมากกว่าคือการกลับมาจาก สิบสาม ประเทศที่มีการระบาดของโรคไข้หวัดนกซึ่งอาจทำให้คุณเผชิญกับความเสี่ยงที่ไม่คาดคิดได้แต่อย่ากังวลเรามีข้อมูลและคำแนะนำที่จะช่วยคุณปกป้องตัวเองและครอบครัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ กรมควบคุมโรคได้เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับโรคติดต่อแปดชนิดที่มีอัตราป่วยตายสูงในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาโดยโรคเมลิออยโดสิสไข้ดินมีอัตราป่วยตายสูงสุดถึง สี่จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรให้ความสนใจอย่างยิ่งนอกจากนี้ยังมีการเตือนประชาชนที่เดินทางกลับจาก สิบสาม ประเทศที่มีการระบาดของโรคไข้หวัดนกให้เฝ้าระวังสังเกตอาการตนเองภายใน สอง สัปดาห์หากมีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่หลังกลับจากประเทศกลุ่มเสี่ยงเช่นกัมพูชาสหรัฐอเมริกาเวียดนามควรรีบไปพบแพทย์พร้อมแจ้งประวัติการเดินทาง ในช่วงเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมามีโรคติดต่อหลายชนิดที่พบบ่อยเช่นโรคอุจจาระร่วงโรคไข้หวัดใหญ่โรคปอดอักเสบโรคมือเท้าปากอาหารเป็นพิษโรคโควิด สิบเก้า โรคไข้เลือดออกโรคติดเชื้อไวรัส RSV โรคสุกใสและโรคซิฟิลิสซึ่งแต่ละโรคมีอาการและวิธีการป้องกันที่แตกต่างกัน ดังนั้นการที่รู้จักและเข้าใจเกี่ยวกับโรคเหล่านี้จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง โรคไข้หวัดใหญ่เป็นหนึ่งในโรคที่ต้องระวังในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบผู้ป่วยสะสม สี่แสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบสอง ราย ผู้เสียชีวิต ห้าสิบเจ็ด ราย ในผู้เสียชีวิต มีโรคประจำตัว สามสิบหก ราย เช่นโรคไตโรคหลอดเลือดหัวใจความดันโลหิตสูงวัณโรคปอดปอดอุดกั้นเรื้อรังเป็นต้นกลุ่มอายุที่พบอัตราป่วยต่อประชากรแสนคนมากที่สุดคือ ห้าถึงเก้า ปีทั้งนี้สายพันธุ์ที่ตรวจพบมากที่สุดระหว่างเดือนสิงหาคม กันยายนคือ เอ เอช สาม เอ็น สอง โรคปอดอักเสบก็เป็นอีกหนึ่งโรคที่ต้องระวังในเวลาเดียวกันพบผู้ป่วยสะสม สองแสนเก้าหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบสาม ราย ผู้เสียชีวิต ห้าร้อยสี่ รายกลุ่มอายุที่พบอัตราป่วยต่อประชากรแสนคนมากที่สุดคือ ศูนย์ถึงสี่ ปี และผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป โรคติดเชื้อไวรัส RSV RSV กำลังเป็นปัญหาสาธารณสุขที่ต้องให้ความสนใจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบผู้ป่วย แปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ราย ผู้เสียชีวิต หนึ่ง ราย กลุ่มอายุที่พบอัตราป่วยต่อประชากรแสนคนมากที่สุดคือ ศูนย์ถึงสี่ ปีแนวโน้มผู้ป่วยยังคงเพิ่มสูงขึ้นและสูงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การติดเชื้อไวรัส RSV สามารถติดต่อได้ผ่านการหายใจเอาละอองเสมหะของผู้ป่วยที่ติดเชื้อ RSV เช่นน้ำมูกน้ำลายหรือสัมผัสสิ่งของที่ปนเปื้อนสารคัดหลั่งเชื้อ RSV สามารถมีชีวิตอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้นานหลายชั่วโมงมีระยะฟักตัวอยู่ที่ สองถึงแปด วัน การรักษาโรค RSV ในปัจจุบันเป็นการรักษาตามอาการยังไม่มียาต้านไวรัสที่จำเพาะแต่ปัจจุบันมีวัคซีนป้องกันในผู้สูงอายุและหญิงตั้งครรภ์รวมถึงภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปป้องกันในเด็กเล็กและกลุ่มเสี่ยงสามารถสอบถามเพิ่มเติมจากแพทย์ผู้รักษาได้ โรคมือเท้าปากเป็นอีกหนึ่งโรคที่ต้องระวังในเวลานี้มีผู้ป่วยสะสม เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยสิบเจ็ด รายไม่พบผู้เสียชีวิตกลุ่มอายุที่พบผู้ป่วยมากที่สุดคือ ศูนย์ถึงสี่ ปีโรคมือเท้าปากมักเกิดจากเชื้อไวรัสในกลุ่มเอนเทอโรไวรัสมีระยะฟักตัว สามถึงห้า วันสามารถติดต่อทางตรงได้จากการสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ติดเชื้อและติดต่อทางอ้อมจากการสัมผัสผ่านของเล่นและจุดสัมผัสร่วมกันที่อาจเป็นแหล่งแพร่กระจายเชื้อ โรคไข้เลือดออกเป็นปัญหาสาธารณสุขยาที่ต้องให้ความสนใจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบผู้ป่วย สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ราย ผู้เสียชีวิต สี่สิบสี่ ราย ปัจจัยเสี่ยงในผู้ป่วยเสียชีวิต คือมีโรคประจำตัวได้รับเยนไซดิสไปโรงพยาบาลชาติสุรา และมีภาวะน้ำหนักเกินมาตรฐานผู้ป่วยส่วนใหญ่เป็นวัยเรียนแต่อัตราป่วยตายสูงในอายุ สี่ สิบห้า ปีขึ้นไป โรคชิคุนกุนยา โรคไข้ปวดข้อยุงลายพบผู้ป่วย หนึ่งพันหกสิบสี่ ราย ไม่พบผู้เสียชีวิตกลุ่มอายุที่พบอัตราป่วยมากที่สุดคือ สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปี มีการพบผู้ป่วยสูงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองจุดสี่ เท่า โดยพบผู้ป่วยเป็นกลุ่มก้อนที่จังหวัดเชียงใหม่ บึงกาฬ ลำพูน และอุดรธานี โรคติดเชื้อไวรัสซิก้า พบผู้ป่วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ราย กลุ่มอายุที่พบอัตราป่วยมากที่สุดคือ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปี และพบหญิงตั้งครรภ์ติดเชื้อไวรัสซิก้า เพิ่มขึ้นโรคติดเชื้อไวรัสซิก้า เกิดจากการติดเชื้อไวรัสซิก้า โดยมียุงลายเป็นพาหะนำโรคอาการที่พบบ่อยคือไข้ต่ำๆผื่นแดงปวดข้อตาแดงและอ่อนเพลีย โรคเลปโตสไปโรสิส โรคไข้ฉี่หนูผู้ป่วยสะสม สองพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ราย ผู้เสียชีวิต สามสิบสอง ราย กลุ่มอายุที่พบผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตมากที่สุดคือ หกสิบ ปีขึ้นไปหากพบว่ามีไข้สูงปวดศีรษะหนาวสั่นปวดเมื่อยตัวหรือปวดกล้ามเนื้อหลังเดินลุยน้ำย่ำโคลนหรือลงแช่น้ำภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ให้รีบไปพบแพทย์ทันทีและแจ้งประวัติการเดินลุยน้ำย่ำโคลนให้แพทย์ทราบ โรคเมลิออยโดสิส โรคไข้ดินพบผู้ป่วยสะสม สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ราย ผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบ ราย พบผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตมากที่สุดในกลุ่มอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปแนะนำให้ประชาชน หนึ่ง หลีกเลี่ยงการเดินลุยน้ำย่ำโคลนหรือสัมผัสดินและน้ำโดยตรงหากจำเป็นควรสวมรองเท้าบูทถุงมือยางกางเกงขายาวหรือชุดลุยน้ำ สอง หลังสัมผัสดินและน้ำให้ทำความสะอาดร่างกายด้วยสบู่และน้ำสะอาดทันที สาม รับประทานอาหารปรุงสุกดื่มน้ำในบรรจุภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานหรือน้ำต้มสุก สี่ หลีกเลี่ยงการสูดดมลมฝุ่นและการอยู่กลางสายฝน ห้า หากมีอาการไข้สูงต่อเนื่อง สอง วันมีประวัติการสัตว์ มาผัดดินและน้ำให้รีบพบแพทย์ทันที สำหรับผู้ที่กลับมาจาก สิบสาม ประเทศที่มีการระบาดของโรคไข้หวัดนกเช่นกัมพูชาสหรัฐอเมริกาเม็กซิโกอินเดียแคนาดาสหราชอาณาจักรฝรั่งเศสเยอรมนีเนเธอร์แลนด์ปากีสถานเวียดนามไต้หวันและบราซิลให้สังเกตอาการตนเองหากมีอาการป่วยคล้ายโรคไข้หวัดใหญ่ภายในสองสัปดาห์ให้รีบไปพบแพทย์พร้อมแจ้งประวัติการเดินทางนอกจากนี้ยังมีโรคโปลิโอที่ต้องระวังในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานว่าพบผู้ป่วยเชื้อโปลิโอชนิด ซี วี ดี พี วี หนึ่ง ที่แขวงสะหวันนะเขตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวแนะนำให้ผู้ปกครองพาบุตรหลานเข้ารับวัคซีนเข้ารับวัคซีนป้องกันโรคโปลิโอแล สำหรับผู้ที่ต้องเดินทางไปยังประเทศที่มีการระบาดของโรคโปลิโอหากมีประวัติรับวัคซีนไม่ครบแนะนำรับวัคซีนกระตุ้นหนึ่งครั้งก่อนเดินทางอย่างน้อยสี่สัปดาห์ สุดท้ายนี้ยังมีภัยสุขภาพอื่นๆที่ต้องระวังเช่นไฟดูดไฟช็อตและฟ้าผ่าซึ่งมีผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตจำนวนมากในแต่ละปี ดังนั้นการที่รู้จักและเข้าใจเกี่ยวกับโรคเหล่านี้จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งและอย่าลืมว่าการป้องกันยังดีกว่าการรักษาเสมอ